งั้นเธอเริ่มงานวันนี้เลย แต่ไม่ใช่ตำแหน่งเลขา ฉันจะให้เธอเป็นผู้จัดการไร่สุพัฒนา
จะให้ฉันไปทำไร่
แกออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เสียใจค่ะ ฉันไม่ลาออกด้วยเหตุผลไร้สาระแบบนี้หรอก
นางนิด
คุณเล็ก
พี่ภูชอบนางนิดมันใช่ไหมคะเล็กเกลียดพี่ภูเล็กเกลียดพี่ภู
คุณเล็ก คุณเล็ก คุณเล็ก
เพราะคุณเล็กไม่เคยรักใคร นอกจากตัวคุณเอง
ไอ้นิพนธ์
ชีวิตคนเราเนี่ยก็แปลกนะ มันเหมือน มีใครบางคนขีดชีวิตเราไว้
และความรัก จะเก็บให้เธอผู้เดียว แม้ เวลาจะยังหมุนไป ใจฉันไม่
เธอเคยรักใครจริงๆหรือยัง นลิศลา
ความรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงแสงตะวันที่ทอแสงทอง